สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Beauty Midnight 12 กันอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็จะมาเล่นเกม S.T.A.R โอเคกันเลยกันเลย เริ่มกันเลยเนาะ จะได้อะไรนะ ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ รู้สึกว่าเกมนี้มันจะเหมือนกับ Fall Guys มากเลยทุกคน แข่งขันเราจะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ เราจะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ทุกคน เราจะไม่ยอมแพ้ พักที่แกเนี่ยโอ๊ย ไอ้อายา โอ้ย ผ่านไปได้ไอ้เยอะเยอะ ว้ายอย่าเริ่มแล้วอย่าไล่แล้ว ผ่านไปให้ได้ทุกคนเราต้องผ่านไปให้ได้แล้วจะไม่ยอมแพ้สิ ไอ้ขึ้นไม่ได้ อ่ะเอาค้างไปงั้นเอา ขึ้นไปได้ขึ้นไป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  เว้ยยายต่อไปแล้วอยู่นี่ ยังอยู่ ใช่ไหมเอ้ย เนี่ย เชะ อุ้ย มองอีกแล้ว โอ้ย จะไปได้ยังไง โอ้ยโอ้ย สวัสดีครับโอ้ย โอ้ย โอ้ย จุ จุ จุจุจุ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจุ๊บจุ๊บเย้ที่สอง แล้วที่สองค่ะ ผ่านไปแล้ว คนตอนตัดไปเหลือ30 คน30 คนต่อไป จะได้อีกนะ เหมือน Fall Guys มากเลยทุกคนแค่เป็นแฮมสเตอร์เป็นแฮมทาโร่ ผลไม้ตามทุก โฆษณาอีกแล้วเหรอ หมดสักทีจะได้ไม่โฆษณาบ้านนี่ ไป จะได้ไหม ขัดเวลาเขาเล่นมากเลยนะแกเนี่ย ออกมาสิเฮ้ย กดออกสิ อ้าย เฮ้ย ปล่อยฉันไปเถอะ โฆษณาแกเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย เอา What เอ้ย เฮ้ยทำไมน่าจะอย่างเงี้ย เอ้า ไป โอเคกลับมาเหมือนเดิมแล้ว กดโอเค3 2 1ต้องรีบไปละต้องรีบไปต้องรีบไป ว้าย โอ้ผลไม้ปลาด้วยเขากดอะไรอ่ะใครกดอะไรเล่าโอ้ อย่างนี้ต้องรีบผลไม้ต้องหลบผลไม้ โอ้ยทำไมมันกดยากจังเลย ว้าย ยากอ่ะจะผ่านไปแล้วสักทีไหมเนี่ย ฮึ เอ้ยโอ้ยมาได้ไหมล่ะเมื่อกี้ ต้องเดินไปเดี๋ยวจะเดินข้ามไปจะข้ามได้ทุกคน ต้องไม่ยอมแพ้ จึ๊บ จึ๊บพวกเป็นเพื่อให้มงลง เพื่อมง ลง เพื่อมงลง วิ่งอ้าย ตกไปแล้ว ผลไม้จ๋าอย่ามาตรงนี้ได้ไหมจ๊ะ please โอ้ย โหยากอ่ะด่านนี้โอ้โห ด่านนี้ยากอ่ะอ้ายตกไปแล้ว เฮ้ยยากมากเว้ย ตกไปแล้ว อ่ะ ไอ้ ว่าอะไรฉันเนี่ยโอ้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 ยผลไม้จ้ะผลไม้เออผลไม้จ้ะ เอ้ย เอ้ย จะไปละ ชึชึชึ โอ้ย พยายามที่ไหนสำเร็จที่นั่นไง โอ้ผ่านแน่ๆเลยอ่ะไอ้ โอเค ว้าย โอ้ย โอ้ย มัน ยากไปนะอย่าท้อ โอ้ย โอ้ย มันก็อยู่ เก็บของไม่ค่อยอยู่ก็เมาอยู่ดีว้าย ว้ายโอ้ย โอเค เราต้อง อะไรอยากผลไม้กองแล้วโอ้ยผลไม้บ้า อ้าย อย่าตกนะอย่าตกนะเออได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วตกไปเส้นชัย เส้นชัยอ่ะ เออ อึด เอ๊ะ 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 เย้ย เส้นชัยได้แค่ผมไปถึงตรงนี้ไหมเนี่ยโอ้ย ข้ามไม่ได้ดิ คนช่วยกันดึง กันไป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  เย้ ผ่านแล้ว โอ้ยผ่านยากมาก ผ่านยากมากเลยโอ้ อะไรเนี่ยจับมงกุฎ อ๋อ ยาย จะเราฉันกดมาอ่ะเอามงกุฎฉันนะเอามงกุฎฉันนะเอ้ย เอามงกุฎฉันมา เอามงกุฎฉันมา จุดจุดปึ๊บ ไอ้ มามามา เอาคอละมา วิ่งไอ้ เฮ้ยยายไว้ ไว้ ว้าย ไอ้ เอ้ย ฮึฮึเอ้ยไอ้ ไม่ได้ โอ้ยเวลาใกล้หมดแล้ว เอาขึ้นมาเอามาเอามาเอาไว้ไว้ เอามาเอามงกุฎมาโอ้ เอามงกุฎมาเอามงกุฎมาเอามาดิ เอามาดิอุจจา อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปสิอย่าเพิ่งไปอย่า เจอกันออกอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวแพ้ดีกว่า แพ้อีกแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร โอเค รู้สึกว่าสนุกมากเลย โอเคค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ เอาไม่ใช่ดิ รู้สึกว่าทำไมเราไม่ได้เป็นที่หนึ่งเลย ไม่ได้ที่หนึ่งเลยอ่ะทำไมแล้วกันพลังโอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย บาย บายฮะ